พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้มาแชร์นะครับหัวข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของ หน้าที่การชำระหนี้ของลูกหนี้ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ครับ แน่นอนนะครับแนวทางการชำระหนี้ตามสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ อย่างไรจะให้ชอบด้วยกฎหมายนะครับ จะได้มาแชร์กันนะครับเอ่อให้ทุกท่านเนี่ยค่อยๆมีสติมาฝากกันนะครับ ครับโดยปกติแล้วนะครับ ลูกหนี้ยังคงมีหน้าที่ในการชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ต่อไปนะครับ ไม่ใช่เป็นการชำระหนี้นะครับตกเป็นพ้นวิสัยนะครับ แต่ลูกหนี้นะครับสามารถนะครับอ้างเหตุขัดข้องชั่วคราว ในการเลื่อนการชำระหนี้นะครับ ซึ่งทำให้นะครับตัวลูกหนี้เนี่ยไม่ตกเป็นผู้ผิดนัดชำระหนี้นะครับ ครับ จะมีหัวข้อนะครับ การชำระหนี้เป็นเงินนะครับ ในกรณีนะครับที่นะครับลูกหนี้ไม่มีเงินเพียงพอที่จะชำระหนี้นะครับ ซึ่งนะครับไม่เป็นการนะครับขัดข้องชั่วคราวในการชำระหนี้นะครับ โดยลำพังตัวเองแล้วนะครับ ถ้าหากนะครับธุรกิจของลูกหนี้นะครับหรือสถานการณ์สถานประกอบการนะครับ ของลูกหนี้เนี่ยถูกสั่งปิดนะครับ ตามกฎหมายหรือคำสั่งของรัฐนะฮะ ทำให้ไม่มีรายได้มาชำระหนี้ตามกำหนดนะครับ เหตุนี้นะครับถือว่าเป็นเหตุขัดข้องชั่วคราวนะครับที่ลูกหนี้นะครับสามารถนะครับบอกว่าไม่ผิดนัดชำระหนี้ได้นะครับ ครับกรณีที่สองเป็นเรื่องของค่าเช่านะครับ ในกรณีที่นะครับถูกสั่งปิดนะครับสถานที่ชั่วคราวนะครับ จากรัฐนะฮะ ผู้เช่าเนี่ยไม่มีหน้าที่นะฮะตามกฎหมายที่ต้องชำระค่าเช่าให้แก่ผู้ให้เช่านะครับ ครับและเมื่อนะครับสถานการณ์กลับสู่ภาวะปกตินะครับ หากนะครับตัวผู้เช่าสามารถเข้าใช้พื้นที่เช่าได้แล้วนะครับ ผู้เช่าก็ต้องชำระค่าเช่าต่อไป จนครบสัญญานะครับ แต่นะครับ ไม่ต้องชำระค่าเช่านะครับในช่วงเวลาที่ไม่ได้ใช้พื้นที่นะครับ ครับ หัวข้อที่สามคือถ้ากรณีเป็นนะฮะ หนี้ในส่วนของค่าบริการนะครับ ในกรณีนะครับ ที่เข้าใช้บริการต่างๆเช่นนะครับ จองโรงแรมที่พักนะครับ ตั๋วเครื่องบินหรือนะครับ บริการอื่นๆนะครับ ถ้านะครับคู่สัญญาเนี่ยไม่สามารถปฏิบัติตามได้นะครับ ลูกค้านะครับซึ่งเป็นคู่สัญญาอีกฝ่ายเนี่ยก็ไม่ควรชำระค่าบริการนะครับ ในช่วงที่ไม่สามารถใช้บริการดังกล่าวได้นะครับ ครับ ถ้าจ่ายแล้วนะครับ โดยเฉพาะจ่ายล่วงหน้าไปแล้วนะครับ ผู้ให้บริการก็ต้องคืนเงินนะครับ หรือขยายเวลาในการให้บริการนะครับ ตามหลักของสุจริตนะครับ ครับ ยังไงผมก็ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดี เพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ